โดนยิงหลัง เออเราก็โดนยิงเหมือนกัน
เคไม่นานเอื้อ เอ้ยโอ้โหอีกด้านหนึ่ง กำลังจะใช้ skill เลยแล้วมาข้างหลัง แบบจังหวะกดกับโดนที่ตายนี่แบบพอดีเกิน
เออ
โดนอีกทางอ่ะเราก็แวะกลับไปโดนตรงนี้เอ้าก็โดนอีกทางหนึ่งอยู่ดี ไอเราก็รีบใช้เกิน
เอา อืมกรรมตามสนอง